ถ้าเราเจอใครสักคนมองภาพเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรานะ เขาเกาะใครสักคนหนึ่งวิญญาณเกาะทำลายคนเนี่ยสามารถจะ นำพลังงาน ไตรสรณาคมจักรพรรดิหรือบารมีรวมหลวงปู่เนี่ยเปลี่ยนภพชาติให้เขา มีหน้าที่อย่างเดียวมีที่จะเปลี่ยน ท่านมีหน้าที่อย่างเดียวหลวงพ่อเนี่ย ท่านมีหน้าที่เทศน์ให้ฟัง ท่านมีหน้าที่เทศน์ ท่านมีรูปก็จริงล่ะ แต่รูปท่านไม่เคลื่อนไหวคือไม่มีแล้วไง <laughs> ท่านมีแต่นามธรรม <laughs> อย่างรูปท่านที่เราสร้างมาเนี่ยไม่เคลื่อนไหวนะฮะอยู่อย่างเดิม แต่นามธรรมคือบารมีท่านยังเคลื่อนไปอยู่เลย ตราบใดที่เรายังสวดมนต์ตราบใดที่เราสร้างรูปลักษณ์ท่านรูปลักษณ์ของท่านก็เพิ่มขึ้นทุกลมหายใจเข้าออก นี่คนสวดเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างรูปท่าน เหตุมาเกิดจากเราใช่ไหมล่ะ ผ่านเราแน่นอนนะ ขออย่างเดียวว่าอารมณ์ดีหรือไม่ดีนะ อารมณ์ไม่ดีบารมีไม่ผ่าน ชัดเจนนะ อารมณ์ตัวสำคัญนะเป็นตัวรับคลื่น เพราะฉะนั้นอารมณ์ไม่ดีเนี่ยคลื่นไม่ดีก็มาหมดแหละ สมัยฝึกก่อนๆนะ ไปดูคนที่ ห้อยคอแขนคอ ไม่ใช่มันไปแล้วมันจะห้อยแขนเลยนะไม่ใช่ มันคิดนะตัว เดินวนเวียนไปเออตายดีไหมโน่นนี่นั่นเรื่องโลกเรื่องอะไรมันถ้ามันไปทางโลกนานๆเข้านานเข้าไม่ไม่เข้าหาธรรมนะไม่เคยปฏิบัติธรรมนะ นั่น แขวนคอตายแน่นอน เพราะโลกมันก็เป็นสายมาเลยโอ้อยู่ทำไมอยู่ไปก็ผิดหวังโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆใช่ไหม <laughs> เหมือนเราเหมือนตู้น่ะ ถ้าลองคิดถึงโลกนะเอ๊ะสึกไปดีไหมแก่แล้วค่อยบวชมันก็จะไปเรื่อยใช่ไหมล่ะเออถ้าเราตัดพัดมาที่นะโมพุทธายะมาที่หลวงปู่กระแสนั้นก็ตัดไป ทีนี้มันก็เกิดความเคยชิน จิตก็อยู่กับไตรสรณาคมอยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับพรหมวิหารวนเวียนวนเวียนวนเวียนแถวเนี้ยเป็นประโยชน์มากเลยฮะ เพราะนั้นคนถามหลวงตา ถามประจำ แนวทางที่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาลักษณะไหนท่านบอกมัน มันง่ายเกินไป <laughs> ตอนที่ ตอนที่อยู่ที่ถ้ำนะ ตั้งกติกาไว้กินนอนสวดมนต์นะถ้าใครมาถามว่า วัดนี้ มีข้อวัดอะไรบอกกินนอนสวดมนต์ รู้ไปเขาว่าเขาว่าไงรู้ป่ะ เขาไม่ว่าอะไรเขาหัวเราะ โอ้ยโคตรง่ายเลยบอก <laughs> ไม่ง่ายตุ ไปอยู่สักเดือนเดียวแล้วจะรู้ <laughs> ว่ามันง่ายไหมไอ้กินนอนสวดมนต์เนี่ย ถ้าคุณทำได้เนี่ย คุณบันทึก ธรรมะแน่นอนนะ บันทึกไตรสรณาคมบันทึกจักรพรรดิบันทึกพรหมวิหารบันทึกกระแสของพระ เข้าเป็นสายใยเดียวกับจิตแน่นอนเลยฮะ ท่านบอกถ้าเองทำได้นะไม่กี่ปีเองก็จะเข้าใจเลยเรื่องราวในชีวิตของเองเนี่ยโหยมันเด็กๆเลยท่านบอก เด็กเลยท่านบอกเองจะรู้เลยอะเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ใช่ไหมเองจะรู้เลยตายแน่นอนนะเองก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆแหละ พอเริ่มฝึกเองก็จะรู้แล้วอดีตเคยปรารถนาอะไร เริ่มมีฐานแล้ว มีความรู้สึกแล้วเคยทำอะไรมา เริ่มต่อจะถ้าจะต่อแล้วแล้วแต่ว่าเราจะต่อหรือจะตัด คือต่อคือต่อไปเลยคือตัดคือไม่เกิด เข้าใจนะบางคน ยังไม่รู้เลย ศาสนาเป็นยังไง บางคนยังไม่ได้มีฐานเถินอะไรเลย เขาพาไปบอกว่าไปฝึก วิปัสสนากรรมฐานอย่าไปเกิดเลย ยังไม่รู้เลยฐานเป็นยังไง <laughs> พอไปฝึกไม่นานก็เบื่อแล้วไม่ทำแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> ที่หลวงพ่อสอนหลวงตาน่ะท่านสอนให้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เข้าใจเรื่องของกรรม เข้าใจเรื่องพุทธธรรมสังฆะให้จริงๆจังๆ เพราะมันอยู่ในโลกเนี่ยไม่มีใครเอาไปด้วยพระเจ้าก็เอาไปไม่ได้พระปัจเจกพระอรหันต์เราเราท่านท่านที่เราทำกรรมไว้เนี่ยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย ทำกรรมอะไรไว้ก็อยู่ตรงนั้นแต่จิตเราเป็นตัวบันทึก ถ้าฝึกในกรรมฐานในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย มันสนุกนะ มันเพลินด้วย มัน ไม่อยากยุ่งกับใครด้วย อยู่กับหลวงปู่อยู่กับหลวงพ่อ คุยน้อยไม่ใช่ไม่คุยนะคุยน้อย คุยน้อยกินพอดีจะนอนเยอะๆทำไมต้องนอนเยอะ <laughs> เพราะเวลานอนเนี่ยอธิษฐานถึงท่าน ขอไปทำงานมั่งขอไปเรียนอาคมมั่งขอไปนู่นนี่มั่น เดี๋ยวท่านก็พาไป ไปแผ่เมตตาไป ไปทำบุญมั่ง ไปพิจารณา ภพชาติมั่ง ไปแก้กรรม ไปเปลี่ยนกรรม ในคลื่นที่เคย เคยมีอะไรกันมาในอดีต ท่านพาไปนะ แล้วเผลอๆ ไปเทศก็มี เพลินดี <laughs> ดังนั้น ฝึก บ่อยๆมันลืมไปหมดเลย ลืมวันลืมเดือนลืมปี มีอย่างเดียวคือเอ๊ะเดี๋ยวสว่างแล้วเอ้ยเดี๋ยวมืดแล้วนะมันก็จะสว่างมันมืดเพราะมันเพลินเพลินเหมือนตู้เล่นไพ่แหละ ไม่รู้ล่ะกลางวันกลางคืนกูก็เล่นตลอดนะมันเพลินยังเหมือนกัน <laughs> แต่ไอ้เพลินนี่มันเพลินจริงๆมันจะรู้ก็ต่อเมื่อเช้านั่นน่ะ มีคนมาส่งข้าวจะรู้แล้ว นี่กรรมฐานก็ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ยิ่งอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้สบายเลย ลองคิดดูได้ตัวว่า ไม่ต้องไปถามแล้ว มีคน ถามหลวงตาบอกแนวทางหลวงพ่อที่สอนหลวงตาเนี่ยเอาให้ละเอียดละเอียดเลยมันไม่มีหรอกละเอียดนะ ความที่จะละเอียดคือตัวเองทำมันก็จะหยาบจากหยาบไปก็ค่อยละเอียดละเอียดไปเรื่อยๆความรู้พิเศษเนี่ยมันเด็กๆหรอกทั้งว่า จิตเองอยู่กับพระอยู่กับข้าอยู่กับไตรสรณาคมอยู่กับพรหมวิหารเนี่ย เองไม่มีความรู้พิเศษอะไรคงไม่ใช่แล้ว เพราะเองมีความรู้สึกอยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง เองรู้สึกในโลกเองก็รู้สึกทางธรรมมันแหละท่านว่า <laughs> ใช่ไหมตัวเออ ไม่ต้องไปถามหรอก มันจะเรียนความรู้พิเศษยังไงไม่ต้องไปถามเลย ใช่ไหม ไตรสรณคมจักรพรรดิพรหมวิหาร หลวงปู่ บน ผ่านตัวเองตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกลองคิดดูเลยโคตรโคตรของเมตตา <laughs> โคตรโคตรเลยไม่ใช่ธรรมดา <laughs> ใช่ไหม รู้ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกรู้ ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสรู้ มันง่ายเกินไปนะตุ เขาก็เลยไม่สนใจ ส่วนใหญ่ ยุคปัจจุบันเป็นยุควัตถุเจริญ เอาแบบซับซับซ้อนๆอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ถ้าคิดแบบซับซับซ้อนๆนี่โอ้โหคนงงไหม แต่ <laughs> จริงๆธรรมะไม่มีซับซ้อน เอาจริงๆเลยไม่มีหลายชั้นหรอก ทุกข์ก็คือทุกข์สุขก็คือสุข <laughs> ไม่ใช่ว่าโอ้โน่นนี่นั่นอะไรโอ้ย ฟังแล้วก็ ลำบากเหลือเกินก็จะแกะออกทีละชั้นละชั้นนะเหมือนขนมชั้นเลย <laughs> ก็จะไปแกะมันทำไม หยิบมันก็กินเข้าไปเลยกินทุกชั้นน่ะดี <laughs> จบ <laughs> จบเรื่องกัน <laughs> เพราะฉะนั้น อนาคตไม่ต้องไปถามหรอกนะ ถามตัวเองอ่ะ เย็นๆก็ถามตัวเองเนี่ยวันนี้กูอารมณ์เสียเพราะเหตุอะไร อารมณ์ดีกูเพราะเหตุอะไร มันต้องมีสาเหตุใช่ไหมล่ะ ก็แก้ตัวเองเนี่ยมันจะไปแก้คนอื่นนะอย่าไปสนใจเลยคนอื่นเขาจะยังไง เขาจะดีไม่ดีเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเลย อารมณ์ตัวสำคัญ <laughs> อารมณ์ตัวเองก็สำคัญ สมาธิอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหโนเนมหลวงตานี่โนเนมมากเลยนะพูดถึงนั่งไกลๆนู่น เพราะกลัวท่านถามไง พอเราไม่เห็นไม่รู้อะไร <laughs> โชคดีจริงๆแหละ มีหน้าที่ฟังอย่างเดียว คนฟังมันได้เปรียบรู้ว่า คนถามท่านท่านตอบแล้วเราบันทึกเลย บันทึกแล้วเราก็มาพิจารณา ท่านบอก เองต้องพิจารณาเวลาเองไปรับคลื่นอะไรก็ตาม เองไปวัดไหนครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงตาอะไรท่านสอนใครเองก็ ฟังแล้วเองก็พิจารณา ถ้ามันเป็นตามความเป็นจริงเองเองก็บันทึกไว้เลยท่านบอก ท่านบอกเอาในสิ่งที่ดี บันทึก ให้มากที่สุด เพราะอายุมันสั้น ยุคนี้มันสั้น มันเป็นประโยชน์มากเลยท่านว่าเองสามารถจะฝึกฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย พอเองตายเองก็เกิดเลยเพราะมันสั้น ใช่ไหมร้อยปีไม่ถึงแล้วตุ เต็มที่ก็เก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบ ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดมันเหมาะ เหมาะในยุคนี้เลยท่านบอก พอยุคนี้มันยุคครึ่งครึ่งกลางๆ จะว่าดีก็ไม่ใช่จะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่ มันยังมีทั้งดีสุดๆและเลวสุดๆเลยเป็นยุคที่สร้างบารมีได้ ดีที่สุดเลย สำหรับโพธิสัตว์พูดถึงคนที่ปรารถนาเป็นพระเจ้า หรือผู้ที่ปรารถนาไม่เกิดเนี่ย อารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงกิเลสตัณหาอุปทานมันจะเห็นทั่วไปเลย <laughs> ของเรามั่งของคนอื่นมั่งเยอะแยะไปหมดเลย ถ้ายุคไหนเจริญทางศีลธรรมเนี่ยนะโอ้โห ด่ากันนิดหน่อยยังไม่มีเลยไม่มีเลย ยุคไหนที่กาลิยุคเองก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว มนุษย์ฆ่ากันภัยธรรมชาติอะไรประมาณนี้โอ้โห เพราะนั้น ท่านบอก ท่านโมทนาสาธุด้วยกับผู้ที่ ฝึกในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าทนได้นะ ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเอง เป็นประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตการข้างหน้านั่น ประมาณไม่ได้ หลวงพ่อเนี่ย นิดนิดหน่อยๆก็เอาหมดละบุญนะ ท่านเก็บหมดเลย มีลูกศิษย์ไปกราบปั๊บปั๊บหลวงพ่อเดี๋ยวผม ไปกราบหลวงพ่อองค์โน้นองค์นี้เอาข้าโมทนาสาธุกับเองด้วยนะฮะ ข้าไปไม่ได้ ประมาณนี้แหละ เวลายังไปไหนเองก็นึกถึงข้ากันแล้วกัน เองจะได้พบท่านง่ายๆโห ท่านเก็บบุญ เล็กน้อยท่านก็เก็บนะ <laughs> อย่างเราเนี่ย ไม่เข้าใจอะนึกไม่ออกเพราะมันเพลิน เพราะวัตถุมันเจริญ มันชินกับโลกมาก นี้เรามาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเนี่ยค่อยๆทำจากเดือนเป็นปีจากปีปีมันก็ชินเหมือนกัน มันต้องใช้เวลาหน่อย ไม่ใช่วันสองวันเดือนสองเดือนอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่ ทำตลอดชีวิตท่านบอก เอามีอะไรถาม
หลวงตาคะ รูปลักษณ์พญายมราชอะค่ะที่ตั้งอยู่ที่ยางงามเนี่ยค่ะช่วยในการอธิษฐานเรื่องอะไรเหรอคะ
ได้ทุกเรื่อง ท่านเป็นพยานได้ทุกเรื่องจะเอาเรื่องอะไรอ่ะ เป็น มันเป็น ตำแหน่งหนึ่งในเรื่องของพุทธศาสนา เกี่ยวกับเทวดาในพุทธศาสนา จริงๆแล้วตำแหน่งพวกนี้มาจากพรหม ท่านมีสองสองตำแหน่งอยู่พรหมด้วย และเป็น ท้าวจุลกบาลด้วยเป็นพญายมด้วย เพราะ ท่านต้องละเอียดนะส่วนใหญ่เป็นโพธิสัตว์ องค์ปัจจุบันของตอยท่านเป็นโพธิสัตว์นะฮะ แล้วจะฐานอะไรได้หมดแหละ อยากอธิษฐานอะไรอะ
อืม ที่อธิษฐานได้หมดเพราะว่าท่านเป็นโพธิสัตว์อย่างนี้เหรอคะ
ถูก ถูก
แล้วในสิ่งที่เราอธิษฐานนะคะบางทีมันได้บ้างไม่ได้มั่งขึ้นจากอะไรคะ
อยู่ขึ้นจากกรรมเรา ปกติหลวงปู่ให้อธิษฐานถ้าเห็นรูปลักษณ์เนี้ย อธิษฐานให้ท่านช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดปัจจุบันในอนาคต ให้เราอยู่พอดี จะได้มีโอกาสได้ฝึกกรรมฐาน ถ้าเราไม่มีเนี่ยมันก็ลำบากในการฝึกนะเข้าใจไหม คือให้มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องมันหมุนเวียนได้มันก็เราฝึกได้ พอดีคำว่าพอดีอ่ะ
พอดีมันดีกว่ารวยมากๆเหรอคะ
<laughs> ถามว่าแม่ชีรวยแล้วแม่ชีจะเข้าวัดไหมเอา ไม่จริง หลวงตานั่งอยู่ชัดๆแต่วันนั้นอยู่ที่กุฏิท่านนะ มันมีสาวๆสองคนมาถามมา มาถามท่านว่า หลวงพ่อหนูอยากรวย ท่านเลยเย็บไปบอกถ้าข้าทำให้เองรวยเองจะเข้าวัดไหม บอกเข้าแน่นอนหลวงพ่อเข้าแน่นอนเลย นะ เวลามันออกไปแล้ว <laughs> เดินออกเดินไปแล้ว <laughs> ท่านว่าไงลูกวะข้าไม่เชื่อมันหรอก <laughs> เอ็งเคยหน้ามืดไหมท่านบอกเออหน้ามืดไม่เอาอะไรหรอก <laughs> มันก็เอาตามใจมันแล้วล่ะท่านว่า ยากในยุคนี้ท่านว่าวัตถุเจริญนะ ไม่ใช่จะเข้าไหมล่ะถ้ารวยอ่ะ ไม่ใช่ต้องตอบว่าไม่แน่ใจ ยังจะถูกใช่ไหม ต้องบอกเข้าแน่นอนเนี่ย ถ้าไม่เข้าโกหกแล้ว
แล้วที่หลวงตาบอกว่าสวดสวดมนต์หนึ่งชั่วโมงอะค่ะ รวยมากกว่าเศรษฐี
ถูก
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
สว่างขนาดไหนอะ เศรษฐีมันอยู่ได้กี่ปีเอา มันอยู่ได้กี่ชาติเอา ชาติเดียวใช่ไหม แล้วสวดมนต์มันไปกี่ชาติล่ะ ความผูกพันจิตเรากับพุทธมนต์น่ะ ผูกพันกับพระพุทธเจ้าทุกองค์ด้วยผูกพันกับพระปัจเจกผูกพันกับโพธิสัตว์ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอีกโอ้โหยาวไกลเลย เมื่อก่อนหลวงตาก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะไอ้สวดมนต์ <laughs> ชั่วโมงหนึ่งอ่ะมันเป็นเศรษฐีได้ยังไงนะโอ้โหเราให้พิจารณาจริงๆอ่ะแล้วจะรู้เลย เศรษฐีมันเกิดชาตินี้เป็นเศรษฐีเกิดหน้ามันเป็นเศรษฐีได้ไหมล่ะ ไม่ได้ มันอยู่ที่บุญมันน่ะ ยกเว้นคนที่เคย เคยใส่บาตรพระปัจเจกมันมีคนหนึ่งอะใส่บาตรพระปัจเจกครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยทำบุญเลยแต่นอกนั้นน่ะเจ็ดชาติเป็นเศรษฐีอยู่เจ็ดชาติ หกชาติไม่ใช่ ชาติที่เจ็ดก็ลงข้างล่าง เพราะไม่เคยทำบุญเลย ทำครั้งเดียว <laughs> ลองคิดดูนะเออ แม่ชีทำบุญน่ะให้ทานเนี่ยเอา กับพระเจ้าพระอรหันต์ ก็ไม่นานเดียว ไม่เกินเจ็ดชาติ แต่ถ้าลงแม่ชีทำบุญกับโพธิสัตว์ล่ะ ไกลไหม ไกล กลัวท่านจะเป็นพระเจ้า ไม่รู้อ่ะกลัวท่านจะเป็นพระเจ้าหรือท่านจะลานู่นเราจะหมดนะ จบ นี่คือความเป็นจริง
เอ๊ะหลวงตาคะแล้วทำไมทำบุญกับพระปัจเจกถึงได้เยอะ ล่ะคะ
อืมมันเดี๋ยวจะไปสัมผัสพระพระปัจเจกให้ให้ตอนนี้ยัง <laughs> ยังตอบไม่ได้
เอ่อ ในในคำว่า รวยบุญอย่างเงี้ยค่ะหลวงตามันหมายถึงยังไงคะ
ถามดีมากนะเนี่ยแม่ชีเนี่ยถามดีนะ รู้จักบุญไหมบุญคืออะไร คือความสบายใช่ไหม เรียกบุญอ่ะเป็นความสบายความเพลิดเพลินเนี่ยความสบายบุญอ่ะ ถ้าแม่ชีสบายเนี่ยบุญเข้าตลอดไหม รวยบุญไหม เห็นชัดๆเลยเอาไม่ชี ใส่บาตรครั้งเดียวอะชาติเนี้ย แล้วก็มานั่งคิดถึงบุญตรงนั้นแหละตลอดชีวิตแม่ชีอ่ะไม่ต้องทำอย่างอื่นอ่ะแม่ชีก็ได้บุญเยอะตลอดชีวิตแล้วล่ะ แต่มันจะคิดได้ไหมล่ะ นี่คือผู้ที่เกิดมาเสวยบุญ คนเสวยบุญคือคนรู้จักบุญจริงๆคนรู้จักบุญจริงๆมันจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนไหม อารมณ์เสียไหมไม่มี ไม่มี จริงไหมล่ะอ้าวนี่คือคนมีบุญ อย่างเรามีมั่งไม่มีมั่งใช่ไหมทุ มันในอารมณ์เสียกูก็บุญกูก็ไม่มาแล้ว <laughs> ความดีกับความไม่ดีมันอยู่ที่เราใช่ไหมบุญกับบาปอยู่ที่เรา <laughs> วันไหนคิดถึงบุญบุญก็มานะ วันไหนคิดถึงบาปบาปก็มาอ้าวแล้วไปฉีเอาไงอ่ะ เออนั่นคือบุญกับบาป คนมีบุญน่ะ เขาจะคิดถึงบาปหรือ เขาเข้าใจบุญน่ะใช่ไหม เฮ้ยง่ายๆเลยเนี่ยเด็กๆยังรู้เลยอ่ะ ไม่ต้องเรียนอะไรเลยอ่ะรู้เลยเห็นชัดๆเลยอ่ะ ถ้าทำได้ก็ เซ็นทุกอย่าง มีมาหมดเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้อะไร ความรู้พิเศษมาทั้งหมดมาจากบุญนั่นแหละ เนี่ยจากบุญนั่นแหละ
บุญคือความสบายใจ
ถูก
คืออารมณ์ดีคือบุญอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ ใจสบายกายสบายไหม <laughs> เพราะกายกับใจมันอยู่ด้วยกันใช่ไหมเออ
แล้วเราจะทำยังไงให้มันได้อารมณ์ดีได้ตลอดอะคะ
มันต้องทำจนเกิดความเคยชินอย่างที่อย่างที่ หลวงพ่อท่านอธิบายให้ฟังอ่ะเองก็ทำให้มันชินก็คือการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญจิตเองอยู่กับพระอยู่กับข้าใช่อยู่กับการสวดมนต์อยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญทั้งวันทั้งคืนอย่างแม่ชีนักบวชเนี่ย แม่ชีบวชมากี่ปี ถ้าแม่ชีตัดเรื่องราวไม่ต้องทำอะไรเลยนะ นอนบันทึกบุญกินนอนสวดมนต์อย่างเดียวเนี่ย ห้าปีสิบปีเนี่ยแม่ชีไม่รู้อะไรเลยเป็นไปไม่ได้ที่แม่ชีไม่รู้เพราะแม่ชีทำนู่นทำนี่เพื่ออะไรเพื่อวัด ใช่ไหมล่ะทำเพื่อ <laughs> ทำเพื่อ เอาสตังมาทำนู่นทำนี่ในวัดใช่ไหมล่ะ มันก็จะมีอารมณ์ดีมั่งไม่ดีมั่งนะถ้าแม่ชีไม่ทำอะไรเลยเขาไม่ทำกินนอนสวดมนต์กินนอนสวดมนต์อยู่ดีๆเนี่ยนะอารมณ์เสีย กลับมาอารมณ์เสียกลับมาอารมณ์เสียกลับลองพิจารณาดีอะ ใช้เวลากี่ปีอ่ะ เอาจริงๆแล้วเอา เอาตัวลองพิจารณาเนี่ย สงสัยว่าไม่กี่ปีนะ ถ้าทำจริงๆอธิษฐานจริงๆตั้งสัจจะ สัจจะคือความจริงอธิษฐานของความจริงจังและมั่นคงข้าพเจ้าจะอารมณ์ดี <laughs> ภายในหนึ่งเดือนภายในสองเดือนภายในหนึ่งปี จะอยู่กับหลวงปู่จะอยู่กับใจสนานาคมอยู่กับจับอยู่กับพรหมวิหารอยู่กับเนี่ยวนเวียนวนเวียนแถวเนี้ยถ้ามันไปทางโลกจะกลับมาโทรศัพท์จะไม่จับ ตราบใดที่ยังสัมผัสอะไรไม่ได้ ใช้เวลากี่ปีเอา เอาจริงๆเอา เออ แน่จริงไหมล่ะ แม่ชีก็เป็นผู้มีประโยชน์ ดังระเบิดเถิดเทิงในอนาคต อายุเจ็ดสิบยิ่งดังเลยแปดสิบยิ่งดังเลย ไปที่ไหนชี้พี่อย่าเพิ่งไปเลยเด้ออยู่เป็น ร่มโพล่ม ล่มว่าให้ลูกลูกช้างนะ <laughs> ที่ประมาณนั่นแหละจริงไหมล่ะเออ ไม่ใช่นี่โชคดีอ่ะ ถ้ามีเป็นฆราวาสนะมีลูกนะ ไม่ได้ทำอะไรเขาเนี่ยรับรองเลย นะแก่มานะ ไม่ทำให้ลูกหลานไว้เลย ใช่ไหมโดนด่าอีก <laughs> จริงไหมล่ะเนี่ย เรื่องจริง มันอยู่ที่ความอดทนนะไม่ <laughs> ถ้าทนได้ก็ได้นะถ้าทนไม่ได้ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ